สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันที่ 24 มีนาคม 2560 ค่ะ วันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ มีข่าวที่น่าสนใจในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือตอนล่างเช่นเคยนะคะ แต่ในข่าวแรกวันนี้นะคะ ไปติดตามในเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพลกันก่อนที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ได้จัดทีมตำรวจกองปราบปราม เปิดปฏิบัติการไพร่ฟ้าหน้าใสบุกค้นบ้านผู้มีอิทธิพล 30 จุดทั่วเมืองอุทัยธานีค่ะ พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวการเปิดปฏิบัติการไพร่ฟ้าหน้าใสที่บ้านเลขที่ 55/1 หมู่ที่ 3 บ้านเพชรน้ำผึ้ง ตำบลลานสัก อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นบ้านของนายสายชนวิสุชาติ สารวัตรกำนันตำบลลานสัก ซึ่งเป็นหนึ่งใน 30 จุดนะคะที่หน่วยคอมมานโดกองปราบปรามและฝ่ายทหารจำนวนกว่า 400 นายปูพรมตรวจค้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา การตรวจค้นในครั้งนี้มีการแบ่งกำลังออกเป็น 30 ชุดแยกย้ายกันเข้าตรวจค้นปูพรมในหลายอำเภอ ส่วนใหญ่เป็นบ้านของนักการเมืองท้องถิ่น โดยผู้ที่มีชื่อเสียงที่ตำรวจเข้าค้นบ้านนะคะ ได้แก่บ้านนายประภาวิทย์บุตรสวดี นายเอถนอมมิตรวัฒนา บ้านนายสุภชัยโตสัจจา และบ้านนายปัญญาโตสัจจา ซึ่งเป็นญาตินายสุภาพโตสัจจา อดีตสสพรรคเพื่อไทย ผู้ต้องหาจ้างวานฆ่าที่ถูกจับได้ และเจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้ตรวจค้นบ้านของนายชาดาไทเศษที่บ้านกลางเขาอำเภอเมืองด้วย สำหรับการตรวจค้นนะคะ ได้พบอาวุธปืน 31 กระบอก เครื่องกระสุน 128 นัด ซองกระสุน 4 อัน เสื้อเกราะ 3 ตัว เจ้าหน้าที่ไม่ได้จับกุมตัวผู้ใดมาดำเนินคดีแต่ยึดอาวุธปืนทั้งหมดให้ตำรวจสถานีตำรวจภูธรลานสักตรวจสอบให้ปากคำ หากมีหลักฐานมาแสดงก็จะส่งคืนให้ต่อไป สำหรับอาวุธปืนติดลำกล้องปืนไรเฟิลและเสื้อเกราะถือเป็นยุทธภัณฑ์เจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินคดีกับผู้ที่ครอบครอง ส่วนวัตถุประสงค์ในการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายในครั้งนี้ ก็เพื่อแก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อลดความหวาดกลัวของประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งสร้างความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐด้วยค่ะ